โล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 อัดยังวะ น่าจะอัดละครับ แหลกเปล่า แหลกปะเนี่ย ฮะ แหลกหรือเปล่า แหลกว่ะ ยังแหลกอยู่ไหม โอเคยังแหลกอยู่ไอ้เหี้ยมันเป็นไรวะเนี่ย เกิดอะไรขึ้นวะทุกคน ก็สวัสดีครับผมก็ ช่างมันแล้วกัน แหลกไปแหลกช่างมันละกันนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาอัดกันเลยแล้วกัน ก็ สวัสดีครับผมก็ครับ วันนี้อยู่กับเกม Roblox ใน map Survive the Night นะครับ ก็ไม่รู้ออกเสียงถูกหรือเปล่านะครับ แต่ก็ตอนนี้มาอยู่ map อะไรไม่รู้นะครับ ที่ผมคิดว่ามันเหมือน Murder Mystery Murder ว่าซ่านไอ้เหี้ย งงนะ โอเค ไม่รู้ผมเข้ามาแล้วมันเป็นไง เริ่มเลยเหรอ เริ่มเลยเหรอ Slasher Victory อ๋อ เมื่อกี้ผมเข้ามาแล้วแบบเขาเล่นกันอยู่ไงแล้วแบบเมื่อกี้แล้วก็ชนะละใช่ปะ ใช่แหละนะครับ Feature Ghost Face Gas Mask อ๋อ นี่เป็นของปะ อันนี้เป็น Item Tracker Gear Slasher มี Murderer อะไรคือ Murderer แป๊บ Avatar Yourself เกมนี้เล่นไงวะเนี่ยเฮียกูไม่รู้เรื่อง เอานี้ดีกว่า ดูแบบเฟี้ยวดิ เฮ้ย แต่ตัวเราเป็นผู้ชายนะ โอเค สโตมีอะไรบ้าง แล้วก็จะเริ่มแล้วว่า โอ้โห อะไรอ่ะยังดูของไม่ครบเลย มันเล่นไงวะเนี่ย เข้ามาแบบด้นสดร้อนๆแล้วแบบไม่รู้เรื่องเหี้ยอะไรเลยแล้วก็อัดเลยนะครับไม่ต้องห่วง นะครับด้นสดที่เหี้ยเลยก็ ตอนแรกจะลง Free Fire นะครับแต่ตอนนี้ไม่ได้ลงแล้วนะครับเพราะว่าเลิกเล่นแล้วนะครับ เพราะว่า กูขี้เกียจเล่นอ่ะจบปะแค่นั้นนะครับไม่ต้องพูดมาก Survive the Night โอเค <laughs> มันให้ทำไงอ่ะ อ๋อให้เอาชีวิตรอด5 ชั่วโมงปะเออนี่ไงนี่ไง อันนี้อะไรอ่ะ เก็บ อ๋อเป็นตังใช่ปะ น่าจะเป็นตังของทุกคน Survive the Night อ๋อโบนัส เหมือนอยู่แถวเนี้ยทุกคน เห็นละเห็นละ ไปละกูไปละ คล้ายๆ Murder ไม่รู้ผม มีความรู้สึกว่าเหมือนไอเนี่ย ไอ Dead by Daylight มากกว่านะครับ อันนี้อะไรวะฮะอะไรนี่อะไร โอเคสีเขียวละ ไปได้ ให้เอาชีวิตรอดปะ ไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ4 ชั่วโมงแล้วตอนแรกผมเขียนเป็น5 ชั่วโมงนะ มันเขียน house ครับ ให้คนไทยเหรอทุกคน ไม่ต้องห่วงกูก็แปะไว้นะครับอันนี้เป็นคอสตูมเก่านะครับที่แต่งแต่ก่อนนู่น จริงด้วยเหรอเหลือ3 ชั่วโมงครับ เขาบอกเวลาอยู่กับไอเนี่ยไอเวลาเล่นเกมพวกผีอะไรเงี้ยก็ อย่าอยู่ นิ่งนะครับ ห้ามอยู่นิ่งเห็นเขาบอกนี้ นะครับกูซึ่งเอาเล่นแต่เกมฟาร์มไอ้เหี้ย ฟาร์มนู่นฟาร์มนั่นโอ้โหฟาร์มเยอะเกิน ฟาร์มอะไรนักหนาก็ไม่รู้ อุ้ยกดผิด You have been defeated สะดุ้งหมด มันคืออะไรวะโอ้ลายกระเด้งโอ้โหเด้งทุกอย่างไอ้ชิบหาย เฟซก็เด้ง ทุกคนทุกคน ยัดกูทำไมมันยังไม่มาไอ้เหี้ย มันสีเหลืองแล้วนะ มันสีเหลืองแล้วนะมันสีเหลืองแล้วนะมันสีเหลืองแล้วนะว่า เหลือ2 ชั่วโมง มันมาอยู่ใกล้เราอ่ะทุกคน เชียละ เพื่อนลากมาผมว่า หรือไม่ก็อยู่ข้างบนอ่ะผมว่า หรือหลังกูกูเสียววาบไปหมดแล้วทั้งตัวเนี่ยกูเสียวนะ ฮัลโหลเพื่อนมึงอย่าทิ้งกูมึงอย่าทิ้งกูฮัลโหล ฮัลโหลอย่าทิ้งกูเชี่ยขนลุกแล้ว กูกลัวไอ้เหี้ย ขนลุกครับตอนเนี้ยไอ้เหี้ย ไม่รอดละสีเหลืองละ ตอนแรกสีส้มเอ้ยสีเขียวละ โอเคสีเหลืองละกูอยู่ตรงนี้ละ <laughs> โอเค อยู่ตรงนี้ได้มั้ง โอเคมาละ มันมาละมันมาละ มันอยู่ข้างบนปะผมยังไม่เห็นตัวมันเลย หรือว่าอยู่ไหน หรือว่า FK ผมไม่รู้ผมไม่แน่ใจ ฮึบ ฮึบ โอเคได้อยู่ ฮึบ ไม่ถึง อันนี้คืออะไรอ่ะ You have been defeated อันนี้คืออะไรอ่ะผมงง ไอ้ที่มันขึ้นอยู่หน้าจอผม you have been defeated อะไรเงี้ยหลายรอบละ2 รอบละนะครับที่มันขึ้นมา โอ้โห กูเห็นละ มันมาละ มันมาละไอ้เหี้ยกูไปละ กูไปแล้วคนแรกไปละวิ่ง ไอ้เหี้ย เฮ้ยสัตว์อย่าไปกูไอ้เหี้ย อ๋อ ไอ้เหี้ยนั่นเพื่อนเหรอเอาไม่ใช่นี่เหรอ ไอ้เหี้ยเพื่อนไอ้สัตว์ คุยไอ้เหี้ยผมคิดว่า กูตายมี RIP ด้วยลิฟ Roblox เกม ไอ้เหี้ยคุยเอ้ย มี Night Vision Compass นี่คืออะไร Point Tower นี่ อะไรอ่ะ งง อ่านออกแต่แปลไม่ออกอ่ะครับจบไอ้เหี้ย อันนี้วิ่งเร็ว ไม่รู้เหมือนกัน โพลิส ชอบนี้ว่ะโพลิส แต่แบบอยากเอาหน้าอื่นอะไรเงี้ย เอาหน้าอย่างเงี้ย แล้วก็มาใส่เหี้ยนี้ แล้วก็แบบเอาตัวสีเงี้ย เฮ้ย ผมว่าสีเนี้ย สีนี้แหละ เวลาอยู่ในความมืดอะแต่มันก็ไม่มืดเดียว มันไม่มีตรงไหนที่มืดเลยเว้ย เอาจริงๆ อะไรนะ ไมเออร์ ผมไม่รู้มันชื่ออะไรอะ ชื่อต้นมันอะครับ Hunter โอเค มารอบที่สองมาเล่นแบบงงๆ ตอนแรกก็ศึกษาไว้ก่อนเลย โอเค ตอนนี้ก็ศึกษาแล้วนะครับ ก็เอาง่ายๆ เราต้องเอาชีวิตรอดไป6 ชั่วโมงให้ได้ง่ายๆนะครับ ถามว่าเมื่อกี้ผมโดนฟันไม่ใช่6 ชั่วโมง5 ชั่วโมงประมาณนั้นนะครับ สามารถแอบในล็อกเกอร์ได้โอ้แอบในล็อกเกอร์ได้ว่ะเจ้าได้อยู่ได้อยู่ เดี๋ยวเราอยู่เกาะกลุ่มกันไปก่อนนิดหน่อยผมว่า เหมือนเราจะเข้าใกล้ขึ้นเรื่อยๆ ด้านหน้าผมบอกว่า หรือไม่ก็ทางขวา ไม่อยู่ละเหี้ย สีแดงแจ๋สีแดงแจ๋มันอยู่หลังกูมันอยู่หลังกูไอ้เหี้ยมันอยู่หลังกูไอ้เหี้ยมึงอย่าแยกกันเงี้ยไอ้เหี้ยไม่ต้องไปกูไม่ต้องไปกูไอ้เหี้ยไม่ต้องไปกูไม่ต้องไปกูไอ้เหี้ยอย่าอย่าอย่า อย่าไอ้เหี้ยอย่าเพื่อนเพื่อนกูรู้มึงทำได้ไอ้เหี้ยมึง ไปเลยแต่ทำไมต้องกูทำไมต้องกูทำไมต้องกู บอกคำจะพูดไอ้เหี้ยคุยแล้วมันต้องโกวะ กูต่อแต่ดิเหี้ย รู้จักแม่ก็มาต่อแต่ไหนเหี้ยเว้ยท้อแท้เลยกูเหี้ย เฮ้ยเป็นงี้อ่ะ ไอ้เหี้ย หลงเข้ามาแบบนี้แล้วก็แบบ งงๆเหมือนกันนะไอ้สัสไอ้เหี้ย ฮะ ฮัลโหล ฮัลโหลแล้วทำไมจอดำ ฮะ ทำไมจอดำ ปกติมันจะต้องไปอยู่นี่แล้วไม่ใช่หรอ เอาเฮ้ยทำไมจอดำอ่ะ กลับมาละมา โดนมึงโดนมึงต้องโดนกูบอกเลยมึงต้องโดนมึงต้องโดน โดนอ้าวมึงไม่ตีอ่ะ ไอ้เหี้ยและตอนกูโอ้โหแม่งไล่กูเอาไล่กูเอาไอ้เหี้ยโอ้ ท้อแท้เลยเหี้ย เจอแบบนี้ เจอแบบนี้กูพอเลยพอเลย พอเลยเกมนี้ ไอ้เหี้ย ไม่ไหววะ เกมก็สนุกกันนะแต่กูไม่ได้เล่นเป็นฆาตกรสักทีและมึงดูดิ มึงดูนะ มันอยู่ใกล้กันมันไม่ตีหรือมันตีไม่โดน โอเคมันตีไม่โดนไอ้เหี้ย มันโง่หรือมันโง่ไอ้ชิบหาย ฮะ ไอ้ตอนกูตีโอ้โหเหี้ยตีกูโอ้โหโคตรแม่นอะไรเงี้ย ดูไอ้เหี้ยนี่ดิ พอ กด ESC L และกด Enter